สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปที่เซ็นโตซ่ากันอีกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ห้าง vivo นะครับ ก็จะมา รอนั่งรถไปที่เกาะ เซ็นโตซ่านะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ เราจะไป เซ็นโตซ่ากัน นะครับ ด้านบน มาแล้วรถไฟฟ้า ด้านนี้ นี่เราจะนั่งรถคันนี้ไปนะครับ ตอนนี้อยู่กับอาทิตย์นั่งกับอาทิตย์กับมา นั่งนั่งรถ
รถไฟ
ไฟ
Doors are closing.
ใช่
ข้างล่างก็เป็นถนน บรรยากาศฝนตก เขาน่าจะให้เดิน เดินข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้าเดิน เขาน่าจะให้เดินตอนแรกเดินได้ ตรงนี้ ว้าวถึงแล้วเซ็นโตซ่า
ดูโลกสามมิติมันไม่เห็นสามมิติเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Resort World นะครับ จุดเดิม ที่เรามาครั้งแรกนะครับ Universal Studio นะครับ ป้าย นี่ป้าย วันนี้เราจะไปดู S E A Aquarium นะครับ ฝนตกนะครับ ก็ อยู่ บริเวณเดียวกันเลยนะครับ S E A Aquarium กับ Universal Studio นะครับ
แบบว่าสไลเดอร์อยู่กลางอากาศเลย
นี่เราก็มา
มันเป็นสนามบิน
กัน กับ
เห็นในป้ายไหมอ่ะ
น้องอีสกับอาลีสนะครับ ก็กำลังเดินกันอยู่
ไปวอเตอร์ฟอนต์เนี่ย
ที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ด้านหลังก็เป็น รูปโลก Universal Studio นะครับ
ตอนนี้เคยเห็นใน YouTube
ก็ประตูทางเข้าก็จะอยู่ ฝั่งด้านหน้า รูปโลก Universal Studio
อันนี้เคยดูใน YouTube เขา ขี่แบบนั้นแหละ แต่มันเร็วมาก มัน มันแบบว่า
ก็
มันเร็วแล้ว
ทีนี้เราจะไป
แล้วพอลงมาก็เป็นอ่างน้ำเลย
ดู S E A Aquarium เดินมาด้านหน้า เป็น S E A Aquarium อยู่ด้านหน้า ฝนตกนะครับ ที่สิงคโปร์ วันนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวก็ไปซื้อ บัตรเข้าชม S E A Aquarium กันนะครับ อีกอาลี ตอนนี้เรามาถึง หน้า S E A Aquarium นะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรก่อนนะครับ เราจะซื้อผ่านตู้นะครับ วันนี้ ก็เลือกเมทั้งตู้เป็น Universal Studio S E A Aquarium เลือก S E A Aquarium นะครับ Select แล้วก็ One Day Ticket General Admission วันนี้วัน พุธ เลือกเป็นผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งนะครับ นี่ก็ อลิสกับมามากำลังเลือกอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ อ่าเลือกเป็นจ่ายเป็น credit card วางหรือเปล่า วางตรงนั้นหรือเปล่า ปิดหน้าบัตร ได้แล้วบัตรออกมาแล้วกับใบเสร็จอยู่นี่ โอเคได้บัตรแล้วนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับได้บัตรพาริสได้แล้ว เป็นไงบ้างลูกสามใบ อ่าสวยเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
อยากไปท้าเท้าหรอก
เดินตามทาง ไป เข้าชม S E A Aquarium กันนะครับด้านหน้า อลิสกับมาม่าก็อยู่นี่ มาเลย
ป้ารักลิใช่ไหม
รัก
รักอลิ รักอลิ
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย
เพราะว่าเด็กกว่าอลิก็จะน่ารักกว่า
S.E A Aquarium เวลา สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม คนเยอะมาก มีอลิสกับมาม่าอยู่ด้านนี้ มีอะไร โอ้ปูอยู่ด้านนู้นไกลๆไกลๆ ปู ก็อยู่บนนู้น
Oh, and also one at the top. Yeah.
อันนี้คืองูปลาไหล งูปลาไหล
อลิสหัวหัว
โอ้
ไอ้ไม่ sea urchin ไอ้
ไปแล้วหลบไปแล้ว
ส่องดูเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้จอนี่
นี่ตรงนี้ตัวพเยือน ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อลิสตัวนั้นหัวออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้อันนี้ปลา ปลาอะไรไม่รู้เขามีแว่นขยายให้เราด้วยเนี่ย นี่ดูแว่นขยาย
อุ้ยข้างในมีเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้ แว่นขยายนะ
นั่นน่ะ เห็นไหม
ชัดเลย ชัดเลยแว่นขยาย เออแว่นขยาย
อุ้ย
อลิสหันหน้ามา อลิสหันหน้า นั่งนี่
มีหอยเม่นอยู่ด้านล่าง
หน้าไปใกล้ๆ สวย
หอยเม่นอยู่ด้านล่าง
เหมือนแป๊บแป๊บอะ
มาแล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
นี่นะเออ
มาใกล้แล้วเขินเขาเขินเขา ว่ายไปทางอื่นแล้ว อ๋อ มาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วมาใกล้ โอ้สวยมากๆนะตัวนี้
เออป๊าป๊านี่
อันนี้ปลาตาโตนะครับ บิ๊กอาย โตไหมโตไหม
ต้องไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ โตจริง
โตอยู่โตอยู่แล้วโอ้โหเนี่ยตาโตตาแป๊วเลยแบ๊วเลย ตาแบ๊วเลยตัวนั้นน่ะ ตาแบ๊วเลย
ซีเจลลี่
อันนี้ก็เป็นตู้ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ เทนนิส ปลา
อลิสนั่งเลย
ปลาอะไรโอ้โห
ขึ้นไปยืนได้ไหม
ลาย
อลิส
สวยมากลายสวยมาก
สายมันพันกัน เห็นสายมันพัน เห็นไหมสายมันพัน
สวยมากแล้วมาอยู่ด้วยกันนี่โตแล้ว สวยมาก เอ้า ได้ไหมลองเช็คก่อน โอ้โห ตู้นี้ ตู้นี้คือใหญ่มากนะครับ
อุ้ยปลาฉลาม
ปลาเก๋ายักษ์อยู่ด้านล่าง
ปลาฉลาม
ปลาฉลามก็อยู่ด้านล่าง อันนี้ปลากระเบน อยู่ด้านล่างกัน ดูสิ ดูสิเขาบินเหมือนนกเลย
เขาบินในน้ำปลาฉลามหัวค้อนปลาฉลามหัวค้อน
ปลาฉลามหัวค้อน ไปแล้วไม่ทันไม่ทัน Elephant Fish นะครับ ปลางวงช้าง
อยู่เต็มเลย
หันหน้ามาค่ะ
อยากไปเป็นนักวิจัยอ่ะ อยู่ในห้องนั้นอ่ะ อุ้ยปลาอะไร อยากไปเป็นนักวิจัยในห้องนั้นอ่ะ อุ้ยมีกุ้งยักษ์ด้วยอ่ะ กุ้งหนวดยาวเห็นไหม นี่น่ะ
ใช่ใช่ใช่กุ้งจริงด้วย
อุ้ยกุ้งเต็มเลยอ่ะ กุ้งหนวดยาวๆ
ไหนอ้าวกุ้งมาแล้วเฮ้ยดูปลา ดูปลาอยู่ในปะการังดิ เนี่ยเนี่ยเขาทำอะไรในปะการัง
มันขยับด้วยปะการัง
เฮ้ยกุ้ง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อยากเลี้ยงกุ้งอ่ะ ปะการังมันขยับได้
เฮ้ยปะการังก็ขยับด้วยเนาะเฮ้ยดูนั่นนี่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 กุ้งก็เล่นกับปะการังก็แค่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 
ไหนกุ้งอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่ปลาเนโม่ปลาเนโม่
<laughs> ปะการังมีชีวิตด้วยเหรอ
ปะการังมีชีวิตใช่
ใช่ มานามตัวผู้ชายจะมีลูกเหรอ ฮะ ไม่มีปลาเลย ปลาเห็นไหม เห็นหรือยัง มา มามาดูมังกรน้ำเลย
ถ่ายลง ถ่ายลง
อุ้ย มันเปลี่ยนสีเหรอ เปลี่ยนสีได้เลยเหรอ
มังกรน้ำ
มันเรืองแสง
อุ้ย
มีหลายสีนะในตู้อุ้ยมีอะไรคีบคีบตัวเล็กๆ
อืม
ข้างล่างหลายตัวนะ
เฮ้ยมังกรน้ำ
อุ้ยมีตัวยักษ์ด้วยอะอยู่ในนั้น ตัวยักษ์
แปลกมาก เฮ้ยน่ารักนะเห็นแล้วน่ารัก
ใหญ่มาแล้ว
น่ารักอ่ะ
อืม อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ อุ้ยตัวนั้นมันเป็นอะไรอ่ะมันตายเหรอ
ไม่ไม่มันว่ายน้ำ
ตัวส่วนใหญ่ตัวใหญ่จะอยู่ในป่า
อืมอยู่ลึกๆเนาะไม่ค่อยออกมา มันหายใจยังไงล่ะไอ้ตัวนี้
อันนี้เห็นปากมันเปาะเปาะ
เฮ้ยเขาอยู่ด้วยกันเต็มไปหมดเลย
ปากมันเล็ก ปากมันเล็กมากมันเปาะเปาะอยู่ นั่นไงปาก เห็นไหม ปากที่มันยาวๆอ่ะ ไปดูตรงอื่นกันเถอะ เฮ้ยมาม่ามันเปลี่ยนสีเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ ต้องดูใกล้ๆ
มามากับนี้ กำลังดู ปลา ปลาเขียว
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยที่เรากินมันก็คืออันนั้นใช่ไหมคืออันนี้ใช่ไหม เฮ้ยมีตัวอะไรยาวๆอ่ะ ปลา ขยะ
อืมอันนี้ปลา
ปลาที่เราเห็นเหมือนอยู่ในสารคดีอ่ะ
ใช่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 
อุ้ย
อันนี้มาใกล้ๆมาถ่ายรูปนี่
ปลาที่เห็นในสารคดีอ่ะ อุ้ยน่ากลัว
ปลาสิงโตมั้งไปใกล้ๆลูกไม่เห็นหรอกไปไปใกล้ๆไปถ่ายรูปกับมาม่า
มามาดูปลามันอยู่ข้างล่าง อันนั้นใช่ปลาดุกไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันน่ากลัวลายมันอะ ขนลุกเลยกลัว
อืม
เฮ้ย ดูดิข้างบน ต้นมะพร้าวเลย มีสเก็ต น้ำ อะไรอ่ะปลาอะไรกลมๆอ่ะ
หึ ปลาอะไรอะลูกนั่นน่ะ น่ะ
แล้วปลาอะไรกลมๆใหญ่ๆอ่ะ
ปลาอะไร ไม่น่าใช่ปลา น่าจะเป็นปะการัง
ปลา แล้วปะการังอะไรที่แข็งดูเหมือนแข็งๆอ่ะ เห็นไหม
ป้าก็ไม่รู้
เห็นสิ อะไรอ่ะ มาดูอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่านสิลูก เข้าไปอ่านใกล้ๆ
นี่ เต่า
อืมเขาช่วยเต่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาช่วยเต่า เต่าน่าจะกินอะไรเข้าไปแล้วเขาเลยเอ็กซเรย์ น่าจะเห็นอะไรอยู่ข้างในเต่า เขาช่วยเต่า
เหมือนกบอ่ะ
อืมไม่รู้ลูกมองไม่ออกเหมือนกัน
หรือลูกเต่า
เขาน่าจะกินอะไรที่ ที่เป็นของแบบไม่ดีเข้าไปอ่ะ
แต่เรียกว่ามันเป็นลูกนะ ลูกนะ เพราะว่าเขาบอกว่า infancy
อ๋อ น่าจะเป็นลูกเต่าใช่ไหม
แต่ลูกเต่าต้องออกเป็นไข่นะ
เออ นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นไปได้
เออ แต่เขากินกบมันเหมือนกบ ทำแบบนี้
ว่า สีเขาแบบ
มาไปดูเลย
เฮ้ยไปตรงนี้มันสว่างสุด แล้วก็จะสาดมาจาก เออขึ้นไปนั่งโอเค
มามานี่ อันนี้คือบ้านปลา พอมันเข้าไปแล้ว เราจะไม่เห็นมันเพราะมันอยู่ในนี้ ปลามีหน้าต่างด้วยอ่ะ เป็นอะไรทำไมมันไม่ขยับ
อันนี้คือปลาอะไรอ่ะ ปลาปลากระเป้า
ฮะถ้ามันไปแตะอะไรมันจะพองเหรอ กลัวไหมอ่ะ มัมมี่ ไอ อร่อยมาก See this fish. ป๊าป๊ามันกัดทีไรมันก็จะช็อตใช่ไหมอะ
จากออกมาจาก S E A Aquarium นะครับ ก็บ่ายสองแล้ว ทานรองท้อง มีขนมปังรองท้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน กับอลิส
ฮะ
กับมามาอีท อร่อยไหมลูก
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม อร่อยมาก หลังจากที่เราไป S E A Aquarium เสร็จนะครับ แล้วก็มาที่ศูนย์อาหารที่ vivo นะครับ ชั้นสามนะครับ ห้าง vivo นะครับ Food Republic มาทานข้าวกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นซีฟู้ดบะหมี่ต้มยำซีฟู้ด แล้วก็ข้าวมันหมูแดงหมูกรอบ มามาอีทกับอลิสก็กำลังนั่งกินกำลังคุยงานสักครู่นะครับ